เป็นหมากที่เป็นรูปที่แรงมากค่ะ วันนี้จะมาลงลึกเรื่อง River Fire Attack นะคะ เราไปดูกันในคลิปเลยค่ะ Hello everyone สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกีตาร์จากช่อง G Chess นะคะ วันนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราทำเรื่องอะไรกันคะ เราทำเรื่อง Opening Italian Game นะคะ เราจะมาต่อว่าถ้าเราเล่น Italian Game แล้วฝ่ายดำเนี่ย รับกลับมาล่ะ เออ แล้วเราจะตอบโต้ด้วยอะไรนะคะ เราก็รู้กันไปแล้วว่าฝ่ายดำเนี่ยสามารถตอบรับกลับมา สู้กลับมา ตอบโต้กลับมาด้วยสอง main line หลักๆ นั่นคือ Giuoco Piano แล้วก็ Two Knight defense นะคะ ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่า main line คือตาเดินที่ดีนะคะ คนนิยมเล่นกันนะคะ ผู้มีความสามารถชั้นสูงเนี่ยเขาเล่นกันแล้วมันมีความ classical ก็คือเล่นกันมานานหลายปีแล้วค่ะ ส่วนบางคนถามว่าพี่ครับเดินตาอื่นได้ไหม เดินได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ main line มันเป็น sub line ก็คือตาเดินที่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ดีรองลงมาจาก main line นะคะแล้วเดินตาอื่นที่รองลงมาจาก sub line เรียกอะไร เรียกว่า sideline ก็คือตาเดินที่ไม่ดีก็ไม่ควรเดินนะคะ เดินพอริมกระดานเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจคำว่า main line หลักๆ แล้วเนี่ย เราก็ต้องแบบศึกษาเรียนรู้กันไว้นะคะ เพราะว่าเขาเล่นกันมานานหลายร้อยปีแล้วค่ะ นะคะ แล้ววันนี้ จีเชจะมานำเสนอว่าถ้าฝ่ายดำเดิน Two Knight Defense ฝ่ายขาวจะรับด้วยรูปอะไรนะคะ ฝ่ายขาวจะสามารถรับได้ด้วยรูป Fire River Attack นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเล่นเป็นเล่นถูกนะคะ เข้าใจนะคะ เข้ารูปแล้วเนี่ย มันจะแรงมาก เป็นหมากที่เป็นรูปที่แรงมากค่ะ วันนี้จะมาลงลึกเรื่อง River Fire Attack นะคะ เราไปดูกันในคลิปเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ฝ่ายขาวเดินไปค่ะ อ่ะ อี สี่ นะคะ pawn อี สี่ นะคะ ดำ pawn อี ห้า ขาวเดิน knight เอฟ สาม นะคะ ดำเดิน knight ซี หก ขาวเดิน bishop ซี สี่ อันนี้เราก็รู้ไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ ว่าฝ่ายขาวเนี่ยเล่น Italian Game นั่นเองนะ ทีนี้เราก็รู้ไปแล้วว่าฝ่ายขาวเล่น Italian Game ฝ่ายดำสามารถรับได้สอง main line หลักๆ นั่นก็คือ Giuoco Piano แล้วก็ Two Knight Defense นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องถ้าฝ่ายดำรับด้วย Two Knight Defense นะคะนะคะ นี่ค่ะดำเดิน knight นะคะ เอฟ หก อย่างนี้ ขึ้นมาคือ Two Knight Defense นะคะ ฝ่ายขาวเดิน knight ขึ้นไปที่ช่อง จี ห้า นะคะ ผูก pawn และจริงๆแล้วเป้าหมายเราก็คือช่องที่เราจะโจมตีช่อง เอฟ เจ็ด ตรงนี้นะคะ เพราะว่าบิชอปของเราเนี่ยเล็งช่อง เอฟ เจ็ด ตรงนี้อยู่นั่นเอง ถ้า knight เราไปที่ช่อง เอฟ เจ็ด ได้เนี่ย มันก็จะเป็นการ คร่อมนั่นเองค่ะ ทีนี้เขาฝ่ายดำเนี่ยไม่อยากให้มันมา <laughs> ไม่อยากให้ฝ่ายขาวเนี่ยมาวุ่นวายตรงนี้นะคะ ก็เดินลายปกติ main line หลักก็คือเขาจะเดิน pawn ขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างของเกมนี้นะคะ คือการเดิน pawn ขึ้นมาที่ช่อง ดี ห้า นะคะ กิน เกิดการกินนะคะ อี เอ็กซ์ ดี ห้า ค่ะ Knight X ดี ห้า นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Grandmaster นะคะ หรือว่าผู้เล่นระดับสูงเนี่ย เขาจะเลือกเดิน Knight จากช่อง ซี หก เนี่ย มาที่ช่อง เอ ห้า นะคะ เพื่ออะไร เพื่อมาโจมตีบิชอปตัวนี้ที่ช่อง ซี สี่ นั่นเอง เพราะบิชอปตัวนี้มัน แทงทะลุไปถึงช่อง เอฟ เจ็ด เนี่ย ซึ่งมันแบบ มีปัญหานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นนะคะ จากในเกมนี้ แต่ว่าในเกมนี้นะคะ Knight เดินกินที่ช่อง ดี ห้า แบบนี้ ถ้า Knight ถ้าเราเล่นเนี่ย เราเกิดการกินแบบนี้ Knight เดินกินที่ช่อง ดี ห้า แบบนี้ นะคะ ให้เราเล่นแบบนี้นะคะ ลายนี้ก็คือการโดด Knight จากช่อง จี ห้า เนี่ยไป กิน pawn ที่ช่อง เอฟ เจ็ด ตรงนี้นะคะ ลายนี้เราเรียกว่า River Fire Attack นั่นเองนะคะ King กินค่ะ เราเดิน Queen นะคะ ไปเช็คที่ช่อง เอฟ สาม King หลบขึ้นมานะคะ พอ King เดินแล้วเนี่ย King ก็หมดสิทธิ์เข้าป้อมแล้วนะคะ เพราะว่าการเข้าป้อมเนี่ย King ต้องห้ามขยับนะคะ King หลบขึ้นมาที่ช่อง อี หก ทำไมต้องหลบขึ้นมาที่ช่อง อี หก นะคะ เพราะว่า Knight เนี่ยขาดอยู่นะคะ ถ้าหลบไปที่ช่องอื่นเนี่ยเนี่ย ถ้าหลบไปที่ช่องอื่นเนี่ย ก็ Knight ก็ขาด เพราะว่า Knight เนี่ยมีสองปากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงหลบมาที่ช่อง อี หก แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ย้ำไปอีกที่หนึ่งของ Knight เราก็โดด Knight จาก บี หนึ่ง เนี่ยไปที่ช่อง ซี สาม นั่นเองค่ะ การโจมตี Knight หนึ่งปาก สองปาก และสามปากนะคะ โจมตีหนักนะคะ ทีนี้ ฝ่ายดำเนี่ยสามารถมีทางเลือกได้สองทางในการผูก Knight ดี ห้า ไว้นะคะ คือการ Knight มาผูก Knight นะคะ Knight ฝ่ายดำมาผูก Knight ของตัวเองเนี่ยที่ช่อง บี สี่ ได้ในหนึ่งทางนะคะ ก็เป็นการผูก Knight ได้หนึ่งทางนะคะ แล้วก็ผูก Knight ที่ช่อง อี เจ็ด ได้อีกหนึ่งทางนะคะ ก็ผูก Knight ได้เช่นกันนะคะ เนี่ยก็ผูกได้เช่นกันนะคะ ลองดูตัวอย่างของการ Knight ผูก Knight เนี่ยที่ช่อง บี เจ็ด กันก่อนนะคะ อ่ะมาผูกนะคะ ทีนี้เนี่ย เขาเนี่ยก็มี แผนด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะ คิดว่าอ่าเดินมากินหมากพรตัวช่อง ซี สอง นะคะ เป็นการคร่อมกินเรือนะคะ รุกกินเรือ รุกกินเรือนั่นเอง เช็คกินเรือนะ เออ เป็นการคร่อมเช็คนะคะ อ่ะ แต่มันคือแผนของเรานะคะ เราสามารถ กระตุ้นให้เขากินพรของเราได้ตาม แผนการของเรา กินเช็คหลบ กินเรือนะ เราไม่มี knight ของฝ่ายดำนะ มันไม่สามารถผูกได้ อีกแล้ว ไม่สามารถผูก knight ตัวนี้ได้อีกแล้วเนี่ย อ่ะ ผูกไม่ได้ มันอยู่ไกลกันเกินไป ทีนี้เรา knight กิน knight เลย ทำไมต้องเอา knight กินล่ะคะ ทำไมคะ ทำไมต้องเอา knight กินนะคะ เอา knight กินเนี่ย เราจะเห็นว่า king ของฝ่ายดำเนี่ยหลบได้สองตาเดินนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผล อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือบิชอปเนี่ยเล็ง king อยู่นะคะ บิชอปจากช่อง ซี สี่ เนี่ยเล็ง king อยู่ที่ช่อง อี หก นะคะ ไม่ว่า knight จะหลบไปตาไหนก็ตามนะคะ มันก็คือเป็นการเปิดเช็คนั่นเองนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งนั่นเอง เราจึงเอา knight กินนะคะ ถ้าเอาบิชอปกินเนี่ย เราจะเห็นว่า king ของฝ่ายดำหลบได้สามตานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเอา knight กินดีกว่านะคะ เราจะเห็นว่า อ่ะ king เดินหลบจากช่อง อี หก เนี่ยมาที่ช่อง ดี หก เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ขาวเนี่ยตัวหมากได้ออกไปใช้งานนะคะ ได้เดินตัวหมากตลอดเลย แต่ฝ่ายดำเนี่ยตัวหมากเขายังอยู่ที่เดิมไม่กระเตื้องไปไหนเลยนะคะ ยังอยู่ที่ black rank อยู่เลย ยังอยู่ที่ลายแปดอยู่เลยเนี่ยนะคะ อยู่ที่ยังไม่ขยับไปขยับไม่ค่อยได้นะคะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ king หลบมาจากช่อง อี หก ตรงนี้เนี่ยเพื่อเปิดทางให้บิชอปด้วยนะคะ เปิดทางให้บิชอปออกมาใช้งานได้ด้วยนะคะ ขาวก็เดิน pawn ขึ้นไปที่ช่อง ดี สี่ นะคะ บิชอปฝ่ายดำมาที่ช่อง อี หก นะคะ เรือก็มากดไว้ที่ช่อง อี หนึ่ง นะคะ เรือฝ่ายขาว ทีนี้เนี่ย ดำก็เดินไล่บิชอปของเรานะคะ เดิน บี ห้า มาไล่บิชอปของเราที่อยู่ช่อง ซี สี่ เนี่ยแหละค่ะ ไม่กลัวนะคะ ฝ่ายขาวไม่กลัวเดิน knight มาที่ช่อง นะคะ เดิน knight มาที่ช่อง บี สี่ ตรงนี้นะคะ ไม่กลัวที่ pawn ตัวนี้ pawn ตัวที่ช่อง บี ห้า เนี่ยจะกินบิชอปที่ช่อง ซี สี่ เลยนะคะ เพราะอะไร pawn ก็กิน บิชอปไปนะคะ บี เอ็กซ์ ซี สี่ ตรงนี้ค่ะ Queen นะคะ เดินไปเช็คที่ช่อง ซี หก นะคะ เราจะเห็นว่าตอนแรกอะ pawn ตัวเนี้ย มันมันกันตา pawn เนี่ย pawn ที่อยู่ช่อง บี เจ็ด เนี่ยมันกันตา มันกันตานี้อยู่ มันกันตาช่อง ซี หก นี้อยู่นะคะ พอ pawn เดินขึ้นมา โจมตีบิชอป มันก็ไม่ได้ปกป้องช่อง ซี หก อีกต่อไปแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย queen จึงสามารถไปเช็คได้นะคะ king หลบนะคะ king หลบไป เราเดินบิชอปไปที่ช่อง จี ห้า นะคะ โจมตี king แทงทะลุไปถึง queen เลยนะคะ king หลบ บิชอปกิน queen ที่ช่อง ดี แปด นะคะ เรือกินบิชอป ดี แปด queen ขาวกินเช็คที่ช่อง ซี เจ็ด นะคะ เรือของฝ่ายดำเนี่ยขึ้นมาปิดที่ช่อง ดี เจ็ด นะคะ อ่ะ ทีเนี้ย โอ้โห เห็นไหมว่าหมากมันแรงมากเหลือเกินกินไปเรื่อยเลยนะคะ แล้วตัวหมากของฝ่ายดำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกมาใช้งานนะคะ เพราะว่ามัวแต่ห่วงพะวง king เดิน king อย่างเดียวเลยนะคะ เราจะเห็นว่า queen เนี่ยโจมตีบิชอปที่ช่อง อี หก อยู่ อีกทั้งมีเรือที่ช่อง อี หนึ่ง ก็ยังย้ำไปที่ช่อง อี หก อยู่เช่นกัน ดังนั้นฝ่ายดำจึงเลือกเดินเรือขึ้นมาผูกบิชอปตัวเองที่ช่อง ดี หก นะคะ ขาวจึงเดิน pawn ขึ้นไปโจมตีบิชอปอีกทีหนึ่งที่ช่อง ดี ห้า นั่นเองนะคะ บิชอปหลบไปนะคะที่ช่อง ดี เจ็ด queen นะคะมาเช็คที่ช่อง เอฟ สี่ ค่ะ เช็คแล้วก็ เป็นการ คล่อม pawn ด้วยนะคะ fork pawn ที่ช่อง ซี สี่ นั่นเองนะคะ king หลบไปค่ะ queen กิน pawn เนี่ยมัน ไม่รู้จะเดินอะไรแล้วนะคะ ดำก็เดิน pawn ขึ้นมาที่ช่อง เอ ห้า นะคะ โจมตี knight นะคะ knight หลบ นะคะ เนี่ยเปิดทางหายใจกิน เปิดเช็ค กิน เช็ค คล่อม คล่อมอีก เนี่ย ในเกมก็จบประมาณนี้นะคะ แล้วอ่ะขึ้นตัวอย่างชื่อของเกมไว้นะคะ เป็นผู้เล่น เป็น Grandmaster เล่นกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ตาเดิน เราก็รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าถ้าฝ่ายดำเดิน knight มาที่ ถ้าฝ่ายดำเนี่ยเดิน knight จากช่อง ซี หก มาผูก knight ตัวเองที่ช่อง บี สี่ เนี่ย เรารู้แล้วว่าเราต้องเล่นยังไงนะคะ ซึ่งฝ่ายดำเนี่ยมีทางเลือกสองทางนะคะ เขาอาจจะไม่เดิน knight มาที่ช่อง บี สี่ ก็ได้ เขาอาจจะเดิน knight ไปผูก knight ที่ช่อง อี เจ็ด ก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยเดิน knight มาที่ช่อง อี เจ็ด ซึ่ง knight ที่ช่อง อี เจ็ด G-Chess จะทำไปในคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็จะเป็น อี พี สอง นะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ